สี่สามสองสวัสดีครับฝนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนธนสุนทรค่ะ
ทราบข่าวว่าเพิ่งจะมีเรื่องเสียใจเกี่ยวเรื่องกับสัตว์เลี้ยงเป็นไงฮะเรื่องนี้
เอ่อ ก็น้องลิงนะคะ น้องลิงก็คือ เพิ่งจะครบรอบวันเกิดเขาได้ได้ได้หนึ่งปีกับห้าวันเองนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าเขาเล่นกับน้องหมาแล้วคงแย่งของกินกัน แล้วก็เหมือนกับชุลมุนแล้วก็เป็นลูกหลงอะค่ะ เหมือนโดนเล็บเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปที่ลูกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เราก็ คือรีบไปทำงานก็เลยไม่ไม่ไม่ ไม่คือคิดว่าคงไม่เป็นอะไรอะไรก็พอกลับมาบ้านแล้วคือเขาเหมือนเหมือนตาเขาปิดตาเขาอักเสบ แบบเฉียบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ตัวร้อนไข้ขึ้น ก็เลยพาไปหาหมอแล้วก็หมอก็คือคุณหมอก็ก็ก็หวังดีอะนะคะ ก็เหมือนกับฉีดยาแบบจะลดไข้ลดปวดอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็อาจจะเอ่อแพ้ยาแล้วก็เสียไปตอนเช้าอีกของอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลกันมากี่ปีครับ
ก็ก็หนึ่งปีเต็มๆค่ะดูกันมาหนึ่งปีเต็มๆก็
จะผูกพัน
ก็รักแล้วก็ผูกพันมากแล้วร้องไห้จนปวดหัวเลยอะค่ะ แล้วก็เอาเอาเขาเอาเอาศพเขาค่ะไปทำพิธีเป็นเผาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
เป็น
คนเลย
เหมือนคนเลย เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเขา เขารู้เรื่องเขาฉลาดเขา เหมือนคนเราก็เลี้ยงเขาเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ย การที่รู้เท่าไม่ถึงการมันก็ทำให้เราได้ ได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ ประเภทไหนเราก็อาจจะต้องศึกษาให้มากกว่านี้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือลิงมาโมเสสนี่เขาคือเหมือนตับไตไส้พุงพุงเครื่องในเขามันเล็กมาก การที่จะฉีดยาเข้ากระแสเลือดเขาเนี่ยมันมันต้องเป็นปริมาณที่มันแบบคือน้อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทางที่ดีก็คืออย่าฉีดดีกว่า ถ้าเกิดว่าเขาตัวร้อนก็พยายามเช็ดตัวให้เหมือนเหมือนคนเนี่ยค่ะ เหมือนเด็กให้ค่อยๆไข้ลด ก็คือว่าต้องมีประสบการณ์ก่อน ต้องเสียใจก่อนนะคะ มันถึงจะทำให้เราแบบรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำใจอีกนานไหมถ้าเกิดจะซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงอีกครั้งใหม่
ก็จริงๆก็เข้าใจนะคะว่ามันมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือสักวันหนึ่งเขาก็ต้องจากเราไปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้คือเราไม่ได้ทันตั้งตัว เพราะว่าเขาก็ยังแข็งแรงดีไม่ได้ป่วยมาก่อนอะไรเงี้ยทำให้เรายังทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าถ้าถ้าในอนาคตต่อไปเราก็ อาจจะต้องอาจจะต้อง ดูแลเขาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเราก็ยังดูแลเขายังไม่มากเท่าที่ควรอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้บทบาทของฝนมีเพิ่มเติมมากขึ้นในเรื่องของการเป็น commentator
ค่ะ
ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ๆร้องเพลงแล้วเป็นไงฮะการสืบสานวงการลูกทุ่งเราจะไปได้ไกลขนาดไหน
ก็ชื่นใจนะคะ ชื่นใจแล้วก็การที่เราได้เป็น commentator เนี่ยทำให้เราได้เห็นกรณีศึกษาหลายอย่าง และเอามาใช้กับตัวเองด้วย อย่างเช่นว่าอ่ะน้องๆเขาร้องแบบนี้ เออมัน มันมันมันไม่ถูกนะเออมันไม่เพราะต้องร้องอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบบอกเขาได้แล้วก็บางทีเขาร้องมาเออเป็นแบบแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ยินเออแบบนี้ก็ดีนะเราก็เอามาปรับใช้มันได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอะค่ะถือว่าถือว่าเราก็ได้วิชาจากเด็กๆเหล่านั้นด้วยเด็กๆก็ได้วิชาจากเราด้วยถือว่ายังไงลูกทุ่งไม่มีวันตายแน่นอนมีคนสืบสานต่อแล้ว
ส่วนงานตัวเองตอนนี้เป็นไงให้กระแสดอกไม้จากใจ
ดอกไม้จากใจฝนก็กระแสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าโดนต่อว่ามาเยอะว่าหาซื้อแผ่นยาก <laughs> แต่ก็อดทนสักนิดนึงนะคะตอนนี้ก็กำลังทำเพิ่มอยู่นะคะกำลังทำเพิ่มเพื่อว่าอ่าให้ให้ ให้ให้ให้ทันใจแฟนเพลงแล้วก็
ต้องการ
ให้ให้พอเพียงพอกับความต้องการด้วยตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าโอ้จะได้รับการต้อนต้อนรับที่ที่มากขนาดนี้นะคะก็ถือว่า ไปร้องที่ไหนแฟนๆก็คือจะต้องหอบเอาไปด้วยเอาแผ่นไปด้วยเอาไปขายหน้างานเพราะว่าเขาบอกว่า
จริงไม่ต้องแบ่งใครฮะ
<laughs> แต่ก็คือเหมือนกับว่าเราเราอยากจะแบ่งแบ่งปันความสุขให้กับแฟนๆด้วยถือว่า ประสบ ความสำเร็จดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่ชมโอ้โหลูกทุ่งหน่อยครับ
ค่ะสำหรับแฟนๆที่ชมโอ้โหลูกทุ่งนะคะก็ รับฟังข่าวสารอะไรต่างๆจากโอ้โหลูกทุ่งหรือว่าข่าวสารของฝนธนสุนทรก็ตามนะคะ ความคืบหน้าของวงการลูกทุ่งอะไรต่างๆมาที่นี่เลยค่ะรับรองว่าได้ข้อมูลครบเลยนะคะยังไงก็ฝากผลงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของฝนดอกไม้จากใจฝนด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย